สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ จะพามาชมการแพ็คต้นไม้เพื่อส่งให้กับลูกค้าเนาะครับผม ก็คือผมจะบอกคร่าวๆเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ จะมีต้นพระพุทธรักษาแดง ซึ่งสรรพคุณเพิ่นก็มีมากมายหลายอย่างเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในคลิปต่อๆไปเด้อครับผมแล้วก็ จะมีต้นถุงเงินถุงทองนี่ครับผมซึ่งตอนนี้ก็ ลูกค้า เพิ่นให้ความสนใจหลายครับเพราะว่าหูเพิ่นจะมีลักษณะคือจังมิกกี้เมาส์เนาะครับผมของไทยเรานั่นมันมีดีอยู่แล้วก็อยากให้พ่อพี่น้องเบิ่งไปด้วยกัน แต่ว่าผมจะอัดคลิป เป็นคลิปนึงอีกต่างหากเนาะเพราะว่าย่านพ่อแม่พี่น้องจะบ่มีเวลาเบิ่งยืดยาวเกินไปเนาะครับผมอันนี้ก็คือเอื้องไม้นาด่างครับผม ที่ผมจะไม่มาแนะนำมื้อนี้ก็คือ การแพ็คของส่งให้ลูกค้า จะทำจังไดบางคนเพิ่นเป็นมือใหม่เนาะจะทำจังไดให้มันแน่นหนาสินะครับผม อันนี้ผมจะไม่แนะนำก็คือ ให้พ่อแม่พี่น้องล็อกทางข้างเด้อครับผมนี่ครับ จะให้เบิ่งชัดๆนี่ครับเอาตัว สายรัดนั่นยึดประมาณ3มุมก็ได้ครับผมหรือเอา4มุมก็แล้วแต่ ถนัดครับผมนี่ครับอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะแต่ถ้าผู้เชี่ยวชาญเพิ่นจะอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างออกไปก็ ช่วยรับชมให้เป็นกำลังใจก็ได้เด้อครับผมอันนี้คือผมจะทำการ มัดฟางไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเฮ็ดให้เบิ่งฝั่งหนึ่งเนาะนี่ครับมีฝั่งหนึ่งเดี๋ยว เราจะต้องเอาเทปกาวติดเพื่อบ่ให้มันเลื่อนเนาะนี่ครับ อันนี้ผมจะบอกคร่าวๆเด้อครับให้พี่น้องใส่จินตนาการเอาเองครับผม เพราะว่า บางสิ่งบางอย่าง มันก็บ่สามารถบอกรายละเอียดได้หมดเนาะครับผมเราต้องมีเส้น เพื่อจะเป็นผลงานของเราเองบางที่เราอาจจะประยุกต์ดัดแปลงก็ได้แต่ว่าอันนี้สำหรับ คนที่ เพิ่นบ่มีพื้นฐานซะเลยพอเรานั่นเสร็จเราก็มามัด ไอ้ ล็อก ข้างล่างเด้อครับอันนี้สมมติว่าเรามัดแน่นหนาแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนต่อไป ก็คือ เราจะต้องเอาไอ้ โฟมหรือว่าถ้ามีรังไข่คือผมเนาะ เป็นรังไข่เก่าเนาะอันนี้ครับผมนี่ครับเราจะยัดเข้าไปเพื่อกันมันเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาครับผม แล้วเราก็ ทำการ อัด ให้เต็มไปเลยครับผม อัดให้เต็มทั้ง3ด้านเด้อครับผม นี่ครับผมสาธิตให้เบิ่งเนาะครับผม อัดให้เต็มทั้ง3ด้านเลยครับผมนี่ครับจังซี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ผมจะ ทำให้เบิ่งคร่าวๆแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องจินตนาการเอาเองแล้วก็ทำให้มันเนียนเนาะอันนี้สมมติว่า รัดทั้ง3ด้านแล้วครับผม ต้นไม้อื่นๆก็ทำคือกันครับผม นี่ครับต้นไม้ถุงเงินถุงทองนี่ครับผม ก็ทำการ เอา รังไข่มาอุดคือกันครับผมเพราะว่าตัวนี้ บางเจ้าเพิ่นก็ส่งแบบห่อตุ้มได้ครับผมแต่ว่าสำหรับร้านผมนั่นจะมีความพิถีพิถันเป็นพิเศษเพราะว่าต้อง เอาใจใส่ลูกค้าเป็นพิเศษเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดคล้ายๆกันครับผมเราจะต้องล็อกข้างล่างเนาะนี่ครับผม แล้วก็ล็อกข้าง3ด้าน3มุมก็ได้ครับผม แล้วก็ ทำการยัดรังไข่เข้าไปครับผม เพื่อป้องกันการเลื่อนของเพิ่นเนาะครับผมอันนี้ผมจะเซฟทุกอย่างให้ลูกค้าเลยครับผม นะครับ ให้เบิ่งแบบคร่าวๆครับผม แล้วก็ จะมีตะกร้าไปครอบเนาะสมมติว่าเรา เซตตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วเนาะสมมติว่าต้นไม้สูงเราก็ต้องลงทุนจักหน่อยนะครับผมนี่ครับ เราจะใส่ตะกร้าอีกใบหนึ่งครอบ ก่อนจะครอบนั่นเราต้องเช็คเบิ่งใบเพิ่นก่อน ถ้าติดใบเราก็จะต้องมี นี่ครับ เพื่อ ป้องกันใบเพิ่นบ่ให้ใบเพิ่นช้ำเนาะนี่ครับเราจะต้องติดบริเวณที่ใบเพิ่นกระทบแล้วก็เอาตาเทปปิดไว้เนาะครับผมนี่ครับให้เบิ่งคร่าวๆแล้วก็ ให้จินตนาการเอาเองเด้อครับผมนี่ครับ อุปกรณ์จะมี ประมาณ 3-4 อย่าง แต่ว่าเราต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษอย่างน้อยเนาะครับผม แล้วก็ สมมติว่าเราทำการอุดรังไข่เรียบร้อยแล้วเนาะครับผม เราก็ทั้งหมดเลยครับต้องรอบเลยครับผมแล้วก็ ทำการครอบ ตะกร้าทำการครอบตะกร้าแบบนี้ครับผม นะครับ แล้วก็เราจะเช็คเบิ่งว่าใบเพิ่นติดหม่องใดเราก็เอาแท็บ ที่เราซื้อมานั่นเอาแท็บนี่ นะครับกันใบเพิ่น เพื่อป้องกันการใบช้ำแล้วก็การเดินทางเพิ่นจะเสียดสีเนาะครับผมแล้วก็เราจะเขียนชื่อที่อยู่ให้ลูกค้า แล้วก็แปะ ก็คือแพ็คให้เรียบร้อยเลยครับผม นี่ครับอันนี้คือให้เบิ่งคร่าวๆนี่ครับ ถ้าจะใส่รายละเอียดก็คือเวลามันจะยืดยาวไปเนาะก็คือให้พี่น้องจินตนาการเอานำ นี่ครับ ก็คือสำหรับต้นไม้นั่น ที่จริงแล้ว เพิ่นจะมีคุณค่าในเจ้าของเนาะผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า คนที่สนใจในต้นไม้นั่น หันมาอนุรักษ์แล้วก็ บางคนที่เพิ่นมีหลายอยู่แล้วก็อยากให้แบ่งปัน โดยทำการขายให้คนอื่นก็ได้ครับผม ทำการตลาดก็จะเป็นรายได้เสริม ได้อีกทางนึงเพราะว่าในยุค โควิดนี่ เราจะต้องหาทาง เราจะต้องหา อาชีพเสริมเนาะเพราะว่าบางทีบางเจ้าเพิ่นเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วเพิ่นบ่สามารถที่จะไปขายได้เพราะว่าเพิ่นปิดตลาดเนาะครับผม นี่ครับ แต่ว่าสำหรับต้นไม้ที่เป็นต้น ตื้นๆอย่างซี่ก็คือ เราจะทำการล็อกคล้ายๆกันหมดครับผมล็อก ก้นล็อกอันนี้เพิ่น ให้ล็อกทั้งสองด้านเด้อครับผมแล้วก็ เอารังไข่ยัดเข้าไป เฮ็ดคล้ายๆกันแหละครับผม แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษเนี่ยก็คือ เราจะบ่ต้องเอาอันผมตะกร้าครอบก็ได้ หรือว่าบางคนเพิ่นพอมาเล็กน้อยก็เอาครอบก็ได้ครับผมโดยลักษณะอย่างซี่ครับผม ทำการแพ็คปิดอีกทีนึงเนาะครับผม นี่ครับ นะครับแล้วก็จะมีที่ยังบ่แพ็คเนาะเพราะว่าออเดอร์นะจะทยอยมาเรื่อยๆครับผมเราก็จะทำการแพ็ค ให้มันต่อเนื่องแล้วก็ส่งไปทีเดียวพร้อมกัน แต่สำหรับถ้าช่วงบ่ายแล้วก็จะเป็น บอกกับลูกค้าว่ามื้อถัดไปอย่างนี้แล้วก็ทำการ หาตะกร้าที่เหมาะสมแล้วก็วางแล้วก็ ตัวนี้ก็คือ เอาอันกระดาษ ที่ตัดขอบเรียบร้อยแล้วมาปิดเนาะ นี่ครับ ถ้าแพ็ค เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เนาะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เนาะครับผมแล้วก็จะเอาทางครอบอีกทีนึง ครับ นี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมเนาะครับผมสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าที่เพิ่น ชำนาญแล้วก็คอมเมนต์บอกได้เด้อครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆครับผมแต่ว่าอันนี้สำหรับ เทคนิคของผมนี่ก็คือที่ร้านผมจะใช้ประจำก็คือนี่แหละครับผม การแพ็คแบบนี้จะค่อนข้างจะแน่นหนาเพราะว่า เดี๋ยวจะ เพราะว่ามันจะสามารถคว่ำโชว์ได้เลยครับผมเพราะว่ามันล็อกเน็บแน่นหนาอีหลีครับผม แพ็คดีเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถสร้างความมั่นใจให้ลูกค้ามือต่อไปข้างหน้านั่นครับผม นี่ครับจะให้เบิ่งที่เราแพ็คเนาะเสร็จแล้วเราก็จะเขียน ว่าเป็นต้นไม้อย่างสิครับเพื่อป้องกันการเพิ่นทับเพิ่นอย่างเนาะครับผม แล้วก็จะ ถ้าอยู่ใกล้เราก็บ่ต้องหุ้มคักหลายเด้อครับผมเอาประมาณนี้ก็พอครับผม นะครับอีเด้อครับผมพอเรา แพ็คเสร็จแล้วเราก็ทำการเขียนชื่อที่อยู่เนาะแล้วก็เขียนกำกับพร้อมว่าเป็นต้นไม้เนาะครับผม เพื่อจะป้องกันให้พนักงานไปรษณีย์เพิ่นได้ระวังให้เฮาเนาะ นี่ครับเขียนกำกับทุก ไอ้กระถางเด้อครับผม เขียนกำกับทุกตะกร้าเนาะครับผมนี่ครับ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ นี่ครับ แต่ว่าถ้ามันยาวเกินไปก็จะ ส่งโดยกล่องเนาะแต่อันนั้นเดี๋ยวผมจะอัดอีกเป็นคลิปนึงเนาะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ ส่งแบบเป็นตะกร้าก็ บางท่านเป็นมือใหม่ก็ยังแพ็คบ่เป็น ก็ คอยติดตามเบิ่งผลงาน คือผมจะ บ่ใส่รายละเอียดหลายแต่ว่าเบิ่งคร่าวๆก็ พอจะรู้แล้วเนาะว่า ลักษณะการแพ็คเพิ่นจังใดครับผมนี่ครับ ถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดเบิ่งบ่ละเอียดก็ย้อนกลับ คลิปเบิ่งเด้อครับผม ว่าจะมีจุดสำคัญจุดเดที่ถ้าเราเป็นมือใหม่ ถ้าเราทำเป็นมืออาชีพได้ก็สุดยอดได้ครับผมจะบ่ต้อง ไปถามผู้ใดยากเขาก็เบิ่งในคลิป YouTube ได้เลยครับผมนี่ครับผม เอาเป็นว่าผมขอตัวไปส่งลูกค้าก่อนเด้อครับผม อันนี้ทำการส่งโดยไปรษณีย์เนาะคือผมจะได้สิทธิพิเศษโดยการ เพิ่นจะมีส่วนลดให้เพราะว่าผมส่งต้นไม้ทุกมื้อเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการไปส่งให้ลูกค้าเด้อพ่อแม่พี่น้องคอยติดตามเบิ่งผลงานเดี๋ยวผมจะมีสาระอย่างดีๆผมก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้ ต่อเนื่องติดตามไปทันเหตุการณ์เกี่ยวกับกระแสของต้นไม้จะได้รู้ทัน เราเห็นต้นไม้อีหยัง ที่เป็นกระแสหรือว่าจะขายได้ คอยติดตามช่องผมครับเพราะว่าช่องผมนี่จะ บอกแนวทางถึงการ ทั้งซื้อต้นไม้ทั้งการขายต้นไม้และก็การแพ็คของสิครับผมจะบอกครบเซตให้เป็นอาชีพให้พ่อแม่พี่น้อง ได้มีกำลังใจ ในการใช้ชีวิตเนาะสำหรับคลิปนี้ ได้เวลาสมควรแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ